สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาใน Google Earth นะฮะ ก็ใช้โปรแกรม Google Earth ในการดูว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยแต่ละที่มันเป็นยังไงนะฮะ ก็พอดีช่วงนี้เนี่ยก็มีข่าวทุกวันเลยว่าทางเหนือของประเทศไทยน้ำท่วมนะฮะ จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่ากรุงเทพก็จะจมน้ำนะ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ย ระดับต่ำกว่าน้ำทะเลเยอะเลย ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะฮะว่า วิธีการดูว่าระดับน้ำของบ้านพวกเราเนี่ยอยู่ระดับแค่ไหนเนี่ยนะฮะ ดูยังไงก็โดยใช้โปรแกรม Google Earth เนี่ยนะครับ ก็วิธีการก็เข้าโปรแกรม Google Earth ก่อนนะฮะ ก็ สมมติใครไม่รู้เข้าไงก็ มาที่ earth dot google dot com นี่นะฮะ พิมพ์เข้าไป earth dot google dot com นะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยฮะ ก็มาที่แผนที่ที่บ้านตัวเองนะฮะ มาที่ประเทศไทยนะฮะ สามารถกรอไปกรอมาได้ นะฮะ กรอมาที่ประเทศไทยนะฮะ แล้วก็มาที่บ้านตัวเอง กรุงเทพก็อยู่ตรงอ่าวไทยนี่นะฮะ ก็เราเอาเมาส์นี่นะฮะ เมาส์เนี่ยชี้ไปที่ที่เราต้องการนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย นะฮะ สมมุติอยู่ตรงแถบแถบปากอ่าวเนี่ยฮะ แถบแถบนี้ฮะ ดูว่ากี่เมตรนะฮะ แถบแถบนี้ ก็แถบแถบนี้เนี่ยนะฮะ ก็ บางที่ก็ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะฮะ อย่างเงี้ย ตรงทางขวามือเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือที่ที่บอกว่า พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับความสูงเท่าไหร่ นะฮะ อย่างเช่นแถบแถบนี้เนี่ยฮะ ก็ประมาณสัก ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะฮะ ตรงนี้ นะ ก็มันก็มีน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะ ก็ไอ้ที่เขาบอกก็คือระดับปานกลางนะฮะ น้ำทะเลปานกลางนะครับ ลองมาดูตรงแถบแถบชายฝั่งแล้วกันนะฮะ ตรงตรงแถบนี้เขาเลี้ยงนั่นกัน เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา เลี้ยงปู เลี้ยงหอยกันเนี่ยนะฮะ ตรงแถบปากอ่าวเนี่ยฮะ ก็ บางที่ก็ เรียกว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย สองเมตร สามเมตรเนี่ยนะฮะ แต่บางที่มันก็อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะฮะ เราก็เอาเมาส์ไปจิ้มดูนะครับ ก็อย่างในตัวเมืองกรุงเทพอย่างเอาตรงใจกลางเมืองแล้วกันนะฮะ เอาแถบแถบนี้แล้วกัน ตรงแถบแถบในเกาะนี่นะฮะ ก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ ห้าเมตร หกเมตรนะครับ ตรงแถบแถบเอาตรงสาทรแล้วกันนะฮะ แถบสาทร เอาสวนลุมเลยแล้วกันนะฮะ สวนลุมก็ระดับความสูงเนี่ยก็บางที่ก็ สองเมตร บางที่ก็ สามเมตร ก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สองเมตร สามเมตรนะฮะ ดูแม่น้ำเจ้าพระยาบ้าง ตรงสะพานสาทรนี่นะครับ ก็ยังสูงกว่าอยู่ สองเมตร สามเมตรนะครับ คราวนี้ลองมาดูแถบแถบสุขุมวิทพอดี เห็นคนมาทำคลิปกันเยอะบอกว่าสุขุมวิทเนี่ยน้ำจะท่วมหนักเลยเพราะว่าต่ำกว่า ระดับน้ำทะเลปานกลางเยอะนะฮะ ก็มาเช็คดูนะฮะถนนสุขุมวิทนี่ก็ระดับความสูงก็ประมาณสี่เมตรนะฮะสี่เมตรดูทางมุมขวาล่างนี่นะฮะตรงนี้ ประมาณสี่เมตร ก็ยังเรียกว่าไม่ได้ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ก็อนาคตเนี้ยพอกรุงเทพมันทรุดไปเรื่อยๆนะฮะอนาคตอีกสักร้อยปีข้างหน้า นะฮะหรือไม่รู้กี่ปีละ นะมันก็จะค่อยๆลดต่ำลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็อนาคตก็ไม่แน่แต่ก็ถ้าเกิดไม่ไปทำเขื่อนกั้นเหมือนประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับก็อาจจะ ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล คำว่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยหมายความว่าพอช่วงน้ำขึ้น น้ำทะเลขึ้นเนี่ยตรงบริเวณริมแม่น้ำเนี่ยน้ำมันก็จะขึ้นมาเท่ากับระดับน้ำทะเลใช่ไหมมันก็จะทะลักเอ่อออกมาพวกริมน้ำริมคลองแล้วพวกนี้นะครับ คราวนี้ลองมาดูที่ที่ต่ำที่สุดในโลกเลยนะฮะ ที่ที่ต่ำที่สุดในโลกจากที่ผมหาข้อมูลมานะก็คือที่เดดซี นะหรือ เดดซีนะฮะเดี๋ยวพิมพ์เข้าไปนะครับ อ่า ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีทางออกไปยังทะเลนะฮะ เป็นทะเลหาเดดซีไม่มีทางออกสู่มหาสมุทรนะครับเพราะฉะนั้นน้ำจากตรงนี้มันก็จะเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะ เอาเมาส์ไปจิ้มดู ความสูงของมันนี่นะฮะระดับความสูงของมันนี่ก็คือ ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสี่ร้อยกว่าเมตร ลบสี่ร้อยเห็นไหมฮะตรงนี้ลบสี่ร้อย นะฮะ ก็คือต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสี่ร้อยกว่าเมตร ก็เรียกว่าต่ำนะพอเราขึ้นฝั่งมาเนี่ยนะครับ อพอขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยมันก็จะค่อยๆเป็นเนินขึ้นมา ลบสามร้อยกว่าลบสองร้อยกว่าจนถึงแถบแถบนี้ฮะก็ประมาณลบสิบสามเมตรต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะฮะพอมาถึงตรงนี้ก็เจ็ดเมตรละสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ก็พื้นที่ที่ต่ำกว่า ระดับน้ำทะเลเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะไป บินให้ชมกันนะฮะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับโอเคครับไปพบกันครับ ก็เข้ามาในโปรแกรม Microsoft Flight Simulator นะฮะก็ตรงนี้ก็เป็น Dead Sea นะฮะ Dead Sea ก็คือพื้นที่ที่ระดับต่ำกว่าน้ำทะเลปานกลางเยอะเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้เราเริ่มจากที่ระดับความสูงเนี่ยประมาณสัก สี่พัน กว่าฟุตนะฮะก็ ดูตรงคำว่า altitude นะฮะทางมุมขวาล่างของหน้าจอนะฮะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พันหกร้อย เดี๋ยวผมก็จะพยายามลดระดับลงไปใกล้ๆผิวน้ำนะครับ เดดซีเนี่ยฮะภาษาไทยก็เรียกว่าทะเลมรณะนะฮะ ก็เป็นทะเลสาบน้ำเค็มเนี่ยอยู่ตรงประเทศจอร์แดนนะฮะทางตะวันออกแล้วก็ตรงเวสต์แบงก์กับอิสราเอลทางตะวันตกนะฮะ ก็อยู่ระดับต่ำกว่าน้ำทะเลแล้วก็ความเข้มข้นของเกลือเนี่ยสูงมากๆเวลาไปเที่ยวกันเนี่ย ก็ลอยอ่าน หนังสือพิมพ์กันในน้ำได้มันตัวมันไม่จมนะฮะตัวมันลอยนะครับก็อ่านหนังสือพิมพ์ในน้ำได้คนก็ไปถ่ายรูปกันนะครับ ก็เป็นชายฝั่งที่ต่ำที่สุดในโลกนะฮะโดยต่ำกว่าน้ำทะเลประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรนะเมื่อกี้เราก็ไปใช้โปรแกรม Google Earth ไปส่องดูแล้วนะครับก็ดูระดับ ความสูงนะก็ต่ำติดลบสี่ร้อยกว่าเมตรนะแต่ว่าในโปรแกรมนี้เนี่ยมันเป็นฟุตหน่วยของมันเนี่ยที่มันกำลังลดมาเนี่ยตอนนี้สี่ร้อย สามร้อยฟุตนะฮะ ไปเดี๋ยวจะเป็นติดลบนะฮะติดลบก็คือต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะฮะตอนนี้ติดลบแล้วนะฮะลบร้อยลบร้อยยี่สิบลบสองร้อย มันต่ำกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่ำกว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าฟุตนะฮะ ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าฟุตแต่ว่าเครื่องบินเราถ้าเกิดเราลดระดับมากเดี๋ยวมันจะไปติดพื้นเอานะเดี๋ยวมันจะตกเอาเพราะฉะนั้นเรา บินมาให้แบบเรียบๆน้ำเนี่ยประมาณลบเจ็ดร้อยกว่าฟุตนะฮะ เขาเรียกว่าต่ำแบบสุดๆแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะลดต่ำให้ดูอีกหน่อยนึงตรงนี้เขาก็ทำนาเกลือกันนะเห็นเกลือก็แทบจะไม่ต้องทำนาเอาช้อนไปตักนี่มันก็เป็นเกลือขึ้นมาเป็นเม็ดๆเลยนะฮะดูในรูป เปิดคำว่า dead dead sea นะฮะ D E A D ที่แปลว่าตายอ่ะแล้วก็ C นะ S E A C Dead Sea ทะเลตายหรือทะเลมรณะเนี่ยเราก็จะเห็นคนไป เเก็บเกลือกันมาใส่ฝ่ามือถ่ายรูปกันเต็มเลยบางคนก็ไปนอนแช่น้ำอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วตัวลอยอยู่โดยไม่ต้องตีขานะปกติเวลาเราไปว่ายน้ำในสระนะฮะถ้าเกิดเรานอนหงายนอนกรรเชียงเนี่ยฮะ มันก็ต้องตีขาหน่อยนึงนะไม่งั้นขามันจะค่อยๆจมนะถ้าเกิดไปอยู่ในทะเลเนี่ย บางทีเรานอนถ้าเกิดน้ำนิ่งๆนะฮะนอนท่ากรรเชียงมันก็จะลอยง่ายกว่าแต่ว่านี้ไม่ต้องตีขาเลยฮะลอย นะตัวลอยลองไปเปิด YouTube ดูนะครับ ทะเลเดดซีเนี่ยดึงดูดนักเดินทางนักท่องเที่ยวจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียมาพันกว่าปีนะฮะเป็นหนึ่งในรีสอร์ทเพื่อสุขภาพนะฮะก็คนก็มาเที่ยวกันนะมาดู นั่นนะก็มีผลิตภัณฑ์หลายประเภทนะเขาเอามาทำ เอ่อยางมะตอยนะมัมมี่ทำปุ๋ยอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เรียกว่าเอ่อ เขาบอกอนาคตเนี่ยฮะน้ำในเดดซีเนี่ยมันจะลดระดับลงอย่างรวดเร็วนะฮะปัจจุบันเนี่ยฮะก็มีพื้นที่ประมาณหกร้อยกว่าตารางกิโลเมตรนะอนาคตมันจะค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป นะเพราะว่ามันไม่มี น้ำเข้านะน้ำเข้ามันมาจากพวกแม่น้ำอะไรพวกนี้ ที่มาจากภูเขาซึ่งมันเข้าน้อยกว่าระเหยนะฮะระเหยเร็วกว่านะครับ นี่ก็เป็นเดดซี นะแล้วก็เห็นบรรยากาศแล้วนี่ผมก็ ให้เห็นบินขึ้นมาสูงหน่อยให้เห็นบรรยากาศทั่วๆนะว่ามันเป็นยังไง โอเคไปเดี๋ยวสักพักเราก็จะไปบินตรง แถบแถบกรุงเทพนะฮะตรงชายฝั่งบางขุนเทียน นะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ทำอะไรเนี่ยอนาคตน้ำมันจะท่วมเพราะว่ามันต่ำกว่า ระดับน้ำทะเลเนี่ยเรามาตั้งต้นจากสมุทรสาครแล้วกันนะฮะตรงนี้ สมุทรสาครตรงนี้เป็นปากอ่าวนะแม่น้ำท่าจีนนะที่เห็นเป็น แถบๆนั่นก็คือพวกนาเกลือนากุ้งนาปูอะไรพวกนี้ ทำบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงหอยอะไรกันนะฮะ ก็ไปเดี๋ยวผมจะลดระดับลงไปตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าฟุตนะฮะ เดี๋ยวจะบินลงไปข้างล่างเนี่ยตรงนี้เมื่อกี้ที่เราใช้โปรแกรม Google Earth เนี่ยนะฮะบางแห่งก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย เมตรหนึ่งบ้างสองเมตรบ้างสามเมตรบ้างก็คือปริมๆอะ ระดับทะเลปานกลางเนี่ยสูงกว่าเมตรสองเมตรนะแต่ถ้าเกิดพอน้ำมันขึ้นสูงเนี่ยมันก็จะน้ำก็เข้ามานะเพราะนั้นตรงริมฝั่งทะเลเนี่ยมันก็จะมีช่วงน้ำขึ้นน้ำลง แต่เวลาเราวัดเนี่ยเราวัดระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ย ตอนนี้ผมก็ตรงนี้เป็นสมุทรสาครนะครับ สมุทรสาครผมก็จะลดระดับลงไปตอนนี้เหลือเก้าร้อยฟุตแล้วนะฮะตรงนี้ก็เป็นคลองนะตรงคลองเนี่ยฮะเวลาน้ำมันขึ้นนะน้ำทะเลมันก็เข้ามาคนก็สูบน้ำเข้าบ่อปลา นะแต่พอน้ำลงเนี่ยเขาก็เอา ประตูน้ำกั้นไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้แต่ถ้าเกิดตอนน้ำลงเยอะๆต้องการเอาน้ำทิ้งนะก็ปล่อยน้ำออกมาจากบ่อปลาแล้วพวกนี้ให้มันไหลกลับเข้าสู่ทะเลนะฮะ ตอนนี้ผมบินลงมาต่ำต่ำกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะฮะร้อยกว่าฟุตนะต่ำกว่านี้ชนบ้านแล้วนะฮะ ร้อยกว่าฟุตนี่ก็แค่ตอนนี้เก้าสิบฟุตนะฮะ เอาสูงขึ้นหน่อยเดี๋ยวชนชนบ้าน นะครับก็ตรงนี้ที่เขาว่าเนี่ยมันสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรบ้างสองเมตรบ้างที่เมื่อกี้เราเอา โปรแกรม Google Earth เช็คดูนะฮะก็เรียกว่า ถ้าเกิดเข้าไปแถบๆตรงกรุงเทพเนี่ยก็สูงกว่าระดับทะเลปานกลางสักสามฟุตสี่ฟุตนะฮะแต่ถ้าเกิดไปแถบๆดอนเมืองอะไรพวกนี้นะก็ประมาณสักสิบสองฟุตเอ้ยขอโทษนะฮะสิบสองเมตรนะฮะเป็นถ้าเกิดไปใช้โปรแกรม Google Earth เนี่ยเราตั้งหน่วยเป็นเมตรไว้ นะเพราะว่าคนไทยจะถนัดหน่วยเมตรมากกว่า นะฮะประมาณสิบสองเมตรถ้าเกิดแถบๆสาทรก็สักสามเมตรนะฮะสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางแต่ถ้าเกิดช่วงไหนน้ำขึ้นสูงมันก็กลายเป็นต่ำกว่า ระดับน้ำทะเลไปแล้วนะฮะ อนาคตก็คงต้องทำคล้ายๆ เอ่อของเนเธอร์แลนด์นะฮะ ที่เขาต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางนะฮะเกือบทั้งเมืองเลยเขาก็ทำเป็นประตูขนาดยักษ์มากั้นเป็นเมกะโปรเจกต์นะใช้เวลาสร้างประมาณหลายสิบปีแต่ว่าพอสร้างเสร็จแล้วก็ได้ผลนะฮะ แรกเริ่มเขาบอกจะใช้เงินลงทุนประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้าน นะฮะ ปรากฏทำไปทำมากลายเป็น สองแสน กว่าล้านนะยิ่งนานยิ่งแพงนะครับแถบนี้ก็ เป็นบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งเวลาที่เราไม่มีอะไรทำเนี่ยเราก็ขับรถมานั่งกินลมนะแถบๆนี้กันฮะเป็นบ่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอะไรเต็มไปหมดเลย นะตอนนี้ผมบินอยู่ที่ระดับ เก้าสิบแปดสิบ ฟุต นะที่เห็นไกลๆลิบๆทางด้านซ้ายมือนั่นก็คือพวกตึกราบ้านช่อง ในกรุงเทพนะใจกลางเมืองกรุงเทพเวลาเราไปแถบตะวันตกของกรุงเทพเนี่ยถ้าเกิดเรามองย้อนเข้ามาเนี่ยนะฮะถ้าเกิดบ้านใครอยู่แถบชานเมืองเนี่ยพอเราขึ้นสะพานทีนึงเราก็จะเห็นเป็นตึกแบบนี้เลยนะฮะเป็นตึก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 แล้วพระอาทิตย์ขึ้นโอ้มีความสวยงามเป็นอย่างมาก นะถ้าเกิดขับจากตะวันตกมาตะวันออกในช่วงเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพเป็นแบบซิลูเอต เห็นเป็นภาพตึกแบบเงาดำนะฮะเป็นตึกราอย่างกับภาพวาดเลยนะมีความสวยงามมาก นะผมเองก็เคยไป ถ่ายรูปมานะฮะเวลาเราไม่มีอะไรทำเราก็ไปถ่ายรูปตึกพวกนี้ครับโอเคประเดี๋ยวเราบินตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปบินให้ดูตรงที่ทางที่เราขับรถจากกรุงเทพไปสระบุรีแล้วก็ไปพวก ปากช่องโคราชนะฮะโคราชตรงนั้นนี่นะฮะเวลาเราขับอยู่ในรถเนี่ยเราจะเห็นเลยทางมันจะลาดเวลาเหยียบน้ำมันเนี่ยก็จะต้อง เหยียบเยอะเป็นพิเศษนะรถบรรทุกจะขึ้นไม่ค่อยไหวตรงนั้นจะเห็นเป็นทางลาดเห็นชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงระดับ ของความสูงของพื้นนะฮะตรงนี้นะฮะขวามือนี่คือ ใจกลางเมืองสระบุรีนะฮะ เราก็จะลดระดับลงมาตรงนี้คือสระบุรีนะฮะ เราก็จะลดระดับลงมานะให้อยู่ใกล้ๆพื้นนะถ้าเกิดเราขับรถนี่ก็จะเห็นวิวอย่างนี้เลยนะฮะ เราก็จะเห็น ระดับความสูงเนี่ยมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเวลาเราขับไปถึงครึ่งทางแล้วมองมองจากกระจกหลังกลับมาเนี่ยจะเห็นเป็นทางลาดลงไปโอ้โหยาวหลายสิบกิโล นะฮะ ตรงนี้เนี่ยฮะ ก็มีระดับความสูงก็ เป็นร้อยเป็นร้อยฟุตนะฮะเป็นร้อยฟุตหลายร้อยฟุตนะก็หลายร้อยเมตรอยู่เหมือนกันนะฮะก็เวลาเราวิ่งจากข้างล่างเนี่ยฮะต่ำๆเนี่ยอากาศสมมุติหน้าหนาวนะฮะถ้าเกิดกรุงเทพประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา เซลเซียสนะฮะ พอขับมาตรงนี้นะฮะแล้วก็พอประเดี๋ยวตอนจะเริ่มขึ้นเขาเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับความสูงมหาศาลเลยนะฮะพอเราขึ้นไปถึงที่ราบสูงปั๊บนะฮะ อุณหภูมิลบมาเลยฮะสามองศาทันทีสมมติข้างล่างยี่สิบสี่เนี่ยขึ้นไปถึงข้างบนอาจจะเหลือประมาณยี่สิบ ทันทีเลยนะฮะก็สัมผัสอากาศเย็นได้ ทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันไหนที่กรุงเทพรู้สึกมันเย็นๆเราขับรถไปปากช่อง อากาศหนาวทันทีเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดข้างล่างสามสิบขึ้นไปข้างบนก็อาจจะยี่สิบห้า ยี่สิบหกมันก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ นะฮะแต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปถึงยอดของเขาใหญ่นะฮะ ไปถึงยอดภูเขาเขาใหญ่เนี่ยมันก็จะอุณหภูมิก็ลดไปอีกประมาณ สามสี่ องศานะก็เรียกว่า <laughs> รถเยอะแต่มันขับรถไกลเหมือนกันนะฮะ โอเคก็ตรงนี้เนี่ยแหละ มันจะแบบเห็นเป็นทางขึ้นเขาชัดเจนเลยนะฮะระดับความสูงเนี่ยผมบินต่ำมากไม่ได้เพราะว่าบินต่ำมากมันก็จะชนภูเขานะ ตอนนี้ผมบินอยู่ที่ระดับความสูงพันกว่าฟุตนะประเดี๋ยวพอขึ้นเขาเสร็จแล้วเป็นที่ราบสูงราบๆแล้วเนี่ยผมจะพยายามนำเครื่องเนี่ยลงมาต่ำๆจะดูว่าระดับความสูงมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เมื่อกี้เช็คจาก Google Earth ก็ก็ ก็เยอะเหมือนกันนะฮะเป็นเป็นหลายร้อยฟุตเหมือนกัน นะฮะถ้าเกิดคิดเป็นเมตรก็หลายร้อยเมตร นะฮะ อันนี้เกือบถึง เกือบถึงที่ราบสูงแล้วนะฮะ ตรงแถบๆนี้ก็เป็นแก่งคอย แล้วก็เลยไปหน่อยก็เป็นมวกเหล็กนะฮะ พอมวกเหล็กเลยไปอีกนิดนึงก็เป็นพวกปากช่องนะฮะ เราก็จะเห็นมีฟาร์มโคนม นะฮะ แล้วก็ที่เที่ยวตรงปากช่องเขาใหญ่เนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลย นะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ตอนเราขับรถเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ข้างล่างเนี่ยโอ้โห ตรงนี้เป็นวิวที่แบบสุดยอดมาก แต่มันระยะสั้นๆ ขับผ่านตรงนี้ประมาณแค่ สักสิบกว่านาทีเท่านั้นเอง มันไม่ได้ยาวตรงนั้นที่มีต้นไม้เยอะๆ แล้วทางมันจะเรียกว่าจากที่ราบต่ำมาที่ราบสูงนะฮะ ที่ราบลุ่มอะฮะ ภาคกลางนะ มาที่ราบสูงเนี่ย มันจะเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยว แล้วก็ซ้ายขวามันจะเป็นต้นไม้เยอะ ตรงนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าสวยมากๆ อ่ะ ตรงนี้มาถึงที่ราบสูงแล้ว นะ ตรงนี้เป็นที่ราบสูงก็จะเห็นมันจะเป็นราบๆเรียบๆนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็คือซ้ายมือก็คือมวกเหล็ก ก็จะมีพวกน้ำตกมวกเหล็กอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็เลยไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็นปากช่อง นะฮะ ตรงนี้ผมจะลดระดับมาดูนะว่าระดับเท่าไหร่ ตอนนี้ลดลงมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าฟุต นะ ก็จริงๆก็คงประมาณสัก หลายร้อยฟุตนะ เกือบเกือบพันฟุตนะ ระดับความสูง มาต่ำกว่านี้ไม่ได้นะ เก้าร้อย กว่าฟุตนะฮะ โอเค พอดีมองไปข้างหน้าเห็นสนามบิน เล็กๆนะ เดี๋ยวผมก็ จะนำเครื่อง ลงจอดตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็จะจบเลย นะฮะ วันนี้ก็เป็นการมาแนะนำวิธีการเช็คระดับความสูงง่ายๆด้วยโปรแกรม Google Earth นะฮะ แล้วก็ มาบินกันให้ดูวิธีการเช็คความสูงของ Google Earth เนี่ยก็คือเปิดโปรแกรมแล้วก็เอาเมาส์ชี้ไประดับความสูงมันจะขึ้นมาเลยนะฮะ อยู่ทางมุมขวาล่างเป็นตัวเลขนะฮะ อยากจะรู้ว่าบ้านใครเนี่ยระดับความสูงจากน้ำทะเลปานกลางเท่าไหร่ก็เอาเมาส์ไปจิ้มดู นะ ก็จะเห็นจะๆเลย สาม เมตรบ้าง ห้า เมตรบ้างในกรุงเทพนะ บางคนก็เมตรเดียวนะฮะ บางคนก็ถ้าเกิดอยู่แถบดอนเมืองก็สิบกว่าเมตรนะครับ แถบสุขุมวิทก็ ก็มีหลายเมตรเหมือนกันนะฮะ ก็ลองไปจิ้มดูว่าบ้านใครได้กี่เมตร นะ อย่างบ้านผมก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ย สอง เมตร นะ แต่ว่าบ้านเราก็ทำสูงมาจากระดับพื้นอีก สอง เมตร ก็รวมทั้งหมดเป็น สี่ เมตร ถ้าเกิดเกิดน้ำท่วมใหญ่ไม่เกิน สี่ เมตรในกรุงเทพเนี่ยบ้านเราก็ยังอยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเก่าเราเนี่ยมันต่ำ มันก็อยู่บนพื้นเลยอะนะ ถ้าเกิดน้ำท่วม สอง เมตรนี่ก็ <laughs> ท่วมถึงเข่า นะฮะ ท่วมถึงเข่าก็ถึงเข่าทุกปีอะนะ เวลามันระบายน้ำไม่ทันนะฮะ ก็น้ำท่วมกรุงเทพนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะ อีกหน่อยถ้าเกิดทำเขื่อนกั้นน้ำนะฮะ รอบกรุงเทพเป็นเมกะโปรเจกต์ก็คงจะช่วยได้มากขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวนำเครื่องลงแล้วก็ลากันไปเลยนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า อยากจะให้บินไปยังที่ไหนนะฮะ ชมวิวก็พิมพ์มาบอกแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะนำเครื่องลงแต่สนามบินมันเล็กนะฮะ ไม่ใช่ International Airport นะ มันคง ลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ฮะ เบรกอาจจะเบรกไม่ทันนะฮะ อันนี้ก็พยายามบินต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะฮะ น้ำบินเล็กนะฮะน้ำบินเล็ก โอเคทำเครื่องลงแล้วนะฮะคงเบรกไม่ทันนะฮะจบเลยแล้วกันนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ